สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมครับช่างใหม่ชัยนาทนะครับสวัสดีมิตรรักแฟนคลับนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ระบบโซ่ราวลิ้นนะครับผมยางกลิ้งยางกดนะครับเวฟ125นะครับ พอดีมีลูกค้าถามมันเข้ามาเยอะนะครับว่า มีพวกมิตรรักแฟนคลับถามมันเข้ามาเยอะนะครับ ว่ารถเสียงแบบนี้เป็นเพราะอะไรนะครับ ดังมาจากอะไรนะครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาส จะมาพูดให้ฟังนะครับ เพราะว่าพอดีมีรถลูกค้ารถเพื่อนกันมาทำพอดีนะครับ ผมก็เลยจะมาเอาคันนี้เลยยกเป็นตัวอย่างพูดให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นอะไรบ้างและสิ่งที่เราควรเปลี่ยนต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเกิดจากเสียงระบบโซ่ราวลิ้นนะครับ ที่มันหย่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ คือเสียงโซ่ราวลิ้นที่มันหย่อนนะครับ มันก็จะมาแบบมันฟาดนะครับ มันจะฟาดจะตีมันหย่อน ทำให้มันไปฟาดแถว นี่ ตัวนี้นะครับ โอ้ยร่วงเลยนี่ อันนี้คือ หน้าตาของมันตอนอันนี้คือมันเสียแล้วนะครับ อันนี้คือตัวกดโซ่นะครับ มันจะเป็นที่หรือที่เราเรียกกันว่ายางกดโซ่นะครับ ของ125 LED นะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ ที่มันเสียคือที่เสียงโซ่มันดังโซ่มันหย่อนมันเกิดมาจากอะไรบ้างนะครับ มันเกิดมันโซ่ยืดก็มีส่วนนะครับ และอีกหลาย ๆ ส่วนก็คือจะทยอยพูดให้ฟังนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือนี่นะครับ เป็นตัวยางกดโซ่ที่มันสึกหรอไปนะครับ ทุกคนเห็นปะมันจะสึกถึงเหล็กเลย ในกล้องเห็นไหม เนี่ยนะครับ มันจะสึกถึงเหล็กเลย แล้วปกติตรงนี้มันจะหมุนได้นะครับ เนี่ยครับ แต่ตอนนี้มันหมุนไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันหมุนไม่ได้คือมันเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้ว มันติดมันละลายไปแล้วนะครับ ส่วนหน้าตาของมันแบบเต็มก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือของแท้เบิก นี่คือรูปร่างหน้าตาของมันประมาณนี้ และให้เปรียบเทียบดูนะครับ ที่มันสึกไปก็เหลือแค่นี้นะครับ และของมันคือมันจะกลิ้งได้นะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ ที่ เป็นส่วนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องโซ่ดังนะครับ รถทุกคันนะครับ ถ้าใช้งานเยอะๆมันก็ต้องมีมันจะสึกหรอทุกคันนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือยางกลิ้งโซ่ตัวล่างนะครับ พอใช้ไปนานๆมันจะเริ่มสึกแต่มันจะสึกน้อยกว่าตัวบน สึกน้อยกว่าตัวบนแต่ว่ามันจะเกิดการแข็งตัวนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เป็นกี่อย่างแล้ว เป็น3อย่างแล้วนะครับ ส่วนที่4นะครับ นี่คือยางกลิ้งโซ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นยางกลิ้งโซ่ตัวกลางนะครับ ที่อยู่ตรงเสื้อสูบนะครับ ที่อยู่ตรงเสื้อสูบนะครับ จะมีน็อตเบอร์10ร้อยอยู่นะครับ นี่คือหน้าตาของมัน อันนี้คือตอนที่มันสึกหรอนะครับ ส่วนของเต็มๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ การสึกหรอมันจะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ตรงกระบอกดันโซ่นะครับคือเรารื้อมาแล้วอ่ะผมส่วนมากทางร้านผมจะเปลี่ยนให้หมดทุกอันนะ นี่ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเข้าใจยากหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับ ส่วนลูกค้าที่รื้อแล้ว คนอื่นที่คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้จะบอกคนที่ไม่รู้นะครับตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้มันยังไม่เสียจริงแต่มันแข็งแล้วเดี๋ยวเวลาเราใส่ไปอ่ะมันจะเกิดการกดแล้วมันอาจจะแตกออกจากกันได้นะครับแล้วระยะตรงนี้มันจะหายไปมันจะทำให้เหมือนแบบ ระยะกดมันจะน้อยลงนะครับ นี่ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 รายการนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับพุทโธรอลิ้นดังนะครับนี่นะครับ5รายการนะครับ แล้ว พอก่อนเราจะพอเราเช็คอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราจะทำการเปลี่ยน เราก็ทำการล้างทำความสะอาดพวกชิ้นงานก่อนนะครับ ถามว่าทำไมต้องล้างพวกนี้นะครับหนึ่งคือทุกคนสังเกตไหมเวลาเราถอดมาเนี่ยตามเนี้ยมันจะมีพวกเหมือนเศษเหล็กที่มันละเอียดละเอียดอะมากๆเลยอะที่มันเกิดจากการเสียดสีของพวกอย่างเงี้ยนะ มันจะไปติดอยู่ตาม พวก plunger พวกอะไรเงี้ยนะครับตามแม่เหล็กตามขดลวดนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงมาติดตรงแถวๆนี้ เนี่ยมันจะมาติดตามเนี้ยคืออันนี้ผมล้างหมดแล้วนะอุดหนัก นี่ มันจะไปอยู่ตามในเนี้ยถ้าทุกคนถอดมาถ้าคนเคยถอดจะรู้มันจะติดอยู่ตามแถวนี้ ที่มันมาติดตามแถวนี้เพราะว่า ใน plunger นะครับมันจะมีแม่เหล็ก ซึ่งมันจะดูด เข้ามาติดอยู่ตามเนี้ย แต่ถ้ามันเยอะๆเข้ามันจะไป แหมผมไม่ได้แกะตรงนี้ซะแล้วไม่งั้นจะให้เห็นมันจะไปติดอยู่ตามหัวสายไฟของ plunger นะครับมันจะไปติดพอมันติดแล้วมันวิ่งเข้าหากันมันจะมีเกิดไฟที่วิ่งเข้าหากันได้นะครับ และก็ส่วนตรงนี้นะครับเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับก่อนเราทำการประกอบนะครับ นี่ครับผม ชุดประกอบก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็มีชุดนี้จะคือเป็นชุดประเก็นแท้นะครับผม ก็เนี่ยนะครับชุดข้าง ก็ประมาณนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยละเอียดอะไรนะครับเพราะว่าพูดเรื่องนี้พูดเรื่องหลักการทีไรจะพูดไม่ค่อยคล่องส่วนมากจะไร้สาระซะเยอะนะครับนี่ครับก็ประมาณนี้ล้างทำความสะอาดมันจะง่ายนะครับง่ายต่อการประกอบพอเราล้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราจะประกอบจับใส่ได้เลยนี่ก็จะประมาณนี้นี่ครับ เช็คเรียบร้อยมาแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำการ ประกอบกันครับส่วนโอลิงฝาวาล์วนี่ก็รื้อมาเปลี่ยนเลยมันจะเริ่มเยิ้มและเริ่มแข็งตัวแล้วรถคันนี้ใช้งานมาเยอะแล้วนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ถ้า มีประโยชน์มีความรู้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสไตล์นี้ใครชอบคลิปสไตล์นี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับเดี๋ยวผมมีความรู้อะไรที่แบบว่าพอจะถ่ายทอดได้ผมก็จะเอามานำเสนอนะครับเอามาบอกต่อกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็เอาไปเป็นชุดข้างชุดโซ่ราวลิ้นของ125 LED ไปก่อนนะครับผมครับผมสวัสดีครับ